ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกัน เช่นเคยนะครับกับการแจ้งข่าวสารของทางร้านเจ๊กบผ้าม่านไฮโซนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาส จะได้ไปออกไปตรวจวัดหน้างานที่ ซอยสามยอด ซอยย่อยที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ เป็นบ้านสองชั้น ก็เป็น งานที่ได้จำเป็นต้องออกไปตรวจวัดเองนะครับเพราะถ้าลูกค้า วัดมาแล้ว ถ้าเกิดให้ให้ลูกให้ทางร้านนี่ ติดตั้งพร้อมติดตั้งนะครับทางร้านจะต้องทำการออกไปวัดหน้างานด้วยตนเองนะครับ เพราะว่า เราต้องสั่งตัดผ้า ถ้าเกิดมีการผิดพลาดมาถ้าเกิดลูกค้า วัดมาเรายึดถือตามลูกค้าว่าถ้าเกิดผิดพลาดมาแล้วมันจะ เอ่อ เสียหายนะครับเกิดความเสียหายมันก็ไม่สวยด้วยที่ติดตั้งไปไม่ได้ขนาดไม่ได้อะไร ทางร้านก็จำเป็นก็ต้องออกไปตรวจวัดด้วยตนเองนะครับหากมีการผิดพลาดอะไรทางร้านก็ได้รับผิดชอบ ทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวก็ตามผมไปเลยนะครับ ไปตรวจวัดหน้างานบ้านลูกค้าด้วยกันนะครับโอเคครับตามผมไปเลยนะครับ ครับขณะนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สักครู่เดี๋ยวก็จะทำการเข้าไปทำการ ตรวจวัดประตูหน้าต่างนะครับ หลังจากวัดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะประเมินราคา เพื่อเสนอลูกค้า หากราคาเป็นที่ พอใจของลูกค้า เราก็จะได้ทำการ สั่งตัดนะครับ ก็จะให้โรงงานเขา ตัด ก็ใช้เวลาประมาณสองวันทำการ วันที่สามทางร้านก็พร้อมที่จะมาทำการติดตั้งให้แก่ลูกค้านะครับ ก็เป็นบ้านสองชั้น หน้าต่างก็เยอะพอสมควรนะครับก็คงใช้เวลาติดทั้งวันละครับวันที่มาติดตั้ง วันที่เราเข้ามาทำการติดตั้งเราก็จะ รีวิวให้ลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจและติดตาม กับทางร้านนะครับข่าวสารกับทางร้านนะครับ
โอ้เป็นวันน่ะคุณหนู แต่ว่าเราจะเข้าแต่เช้า
สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับ